CGS เราเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์และชิ้นส่วนแม่พิมพ์ ทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางหลายแห่งอย่างยาวนาน AIQ เป็นซอฟต์แวร์เฉพาะทางสำหรับการควบคุมการผลิตแม่พิมพ์และชิ้นส่วนแม่พิมพ์ รวมถึงการควบคุมการผลิตจำนวนมาก โดยรวบรวมข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลเดียวกัน ตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ รวมไปถึงการรองรับแบบ IoT
ค่ะ ปัจจุบันมีโมดูลหลักอยู่ สอง ส่วน คือ Manufacturing Management และ Mass Production Management โดยทั้งสองส่วนนะคะ มีการทำงานร่วมกันต่อเนื่องและเชื่อมโยงด้วยฟังก์ชันการบำรุงรักษาแม่พิมพ์ค่ะ ในส่วนของ Manufacturing Management ค่ะ ช่วยให้ผู้ใช้นะคะ สามารถจัดการการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านของการผลิต ปรับปรุงคุณภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิต โดยสามารถที่จะวางแผนการผลิต ควบคุมความคืบหน้าต่อกระบวนการตรวจสอบสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงนำข้อมูลต่างๆนะคะ มาวิเคราะห์ ทั้งนี้ซอฟต์แวร์มีความยืดหยุ่นนะคะ และก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ให้เสมือนจริงค่ะ สำหรับในส่วนของโมดูล Mass Production นะคะ เป็นโมดูลที่ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่รองรับในส่วนของ การผลิตจำนวนมากนะคะ ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะวางระบบการผลิตได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ แสดงผลลัพธ์รวมถึงการจัดการทั้งหมดในฐานข้อมูลเดียวกันนะคะ ตลอดทั้งกระบวนการผลิตรวมถึงในส่วนของข้อมูลสต็อกด้วยนะคะ คำนวณปริมาณของผลิตภัณฑ์และวัสดุนะคะ ตามคำสั่งซื้อเบื้องต้น แสดงปฏิทินรายวันเพื่อที่จะจัดการในส่วนของจำนวนสต็อกคงคลังที่เหมาะสม Lot Tracking สำหรับตรวจสอบย้อนหลังทั้งผลิตภัณฑ์และวัสดุนะคะ เพื่อที่ให้ในส่วนของการจัดการกระบวนการนะคะ มีประสิทธิภาพและเพิ่มความไว้วางใจให้กับลูกค้าค่ะ การระบุในส่วนของตารางการผลิตรวมถึงการแก้ไขต่างๆนะคะ ในส่วนของแต่ละเครื่องจักรนะคะ สามารถแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนค่ะ Shot Management นะคะ เป็นการวางแผนและจัดการในส่วนของจำนวนช็อตนะคะ เพื่อที่จะบำรุงรักษาแม่พิมพ์นะคะ โดยการบันทึกผลลัพธ์นะคะ จากจำนวนช็อตผลิตจริงค่ะ
ฟังก์ชันต่างๆ เรามีการพัฒนาให้สะดวกรวดเร็วรองรับในระบบ IoT รวมถึงตอบสนองคำขอของลูกค้า มีพร้อมใช้งานแล้วใน AIQ แน่นอนว่าเราจะช่วยให้คุณปรับปรุงประสิทธิภาพ และเปลี่ยนธุรกิจของคุณให้เป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้อย่างแน่นอน